พายายอ่อยนะคะ มาฝังเข็มนะคะ 네.
이쪽은 괜찮고.
괜찮아요.
어디 요 앞에 여기?
이거 아파요.
일을 많이 했죠?
네.
일 많이 해 아프잖아요.
올라가요. 아, 잠깐만. 이렇게만 잘라주시구나.
필요하셔.
วันนี้นะคะหมิวพาแม่มาฝังเข็มแบบจีนนะคะ ก็คือแม่หมิวแกมีอาการปวดหัวเข่านะคะ ก็เลยมาฝังเข็ม เพราะว่าก่อนหน้านี้หมิวก็เคยมาทำแล้วนะคะ แล้วมันได้ผลดีมากๆเลยค่ะ การฝังเข็มแบบจีนนะคะก็คือช่วยลดอาการปวด ลดอาการตึงของหัวเข่าหรือการเจ็บปวดได้ดีเลยนะคะ แล้วเป็นการรักษาที่ดีกว่ากินยานะคะ ดีกว่ากินยามากเลยค่ะ อันนี้ฝังเข็มแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะฉายแสงให้มันอุ่นนะคะ เหมือนประคบร้อนนะคะ ใช้แสงให้ความร้อนนะคะทำงานนะคะ แล้วเราก็จะถอดเข็มออกแล้วเราก็จะประคบอุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะ
ฝังเข็มเสร็จนะคะ ก็มาประคบร้อน
เรารักษาถูกจุด เพราะว่าเราแค่ไปพื้นฐานซื่อ
옛날에 장사.
สงสัยกันไหมคะว่าใครที่อยากฝังเข็มแล้วไม่มีประกันสังคมนะคะ อย่างเช่นแม่หมิวแกมาเที่ยวแกไม่มีประกันสังคมนะคะว่าจ่ายเท่าไหร่นะคะ แม่หมิวไม่มีประกันสังคมนะคะ จ่ายแค่ 10,000 วอนต่อครั้งนะคะ ส่วนหมิวมีประกันสังคมนะคะ จ่าย 7,000 วอนค่ะ ห่างกันไม่เยอะเลยค่ะ